ทำไมไม่มีคนนั่งข้างเราวะเพื่อน
มึงก็ดูดิ นั่งไปไม่หัวทิ่มก็กลิ้งเป็นลูกขนุนแล้วมึง
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさによこいせよみんな。
เออ กูถึงว่าแล้วว่าทำไมไฟไม่ติด แม่งไม่ทิศมันล่อป๋องเบียร์มาเป็นเชื้อเพลิงซะแล้ว กูบอกแล้วว่ามึงจะดื่มให้เมาก่อนทำกับแกล้มปะโท
เออไม่เลือกจนไม่ยากงาน แต่นี่มันใช่งานกูไหมไอ้นี่ทำไงครับ
เอาไปลวกดิ
เออลวกละครับเออรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า
เออ ต้องถามแล้วมันใช่งานกูไหมเนี่ย นี่ผมหลุดมาอยู่ยุคสมัยไหนวะเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้สายพานที่กินไปนี่เป็นอาหารชาววัง
อุยตายแล้วโบกมือให้ราษฎร
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานยิ่งเมื่อย ผมเชื่อว่าพี่คนนี้เป็นคนที่สูงที่สุดในโลกนี้แหละ
อายุ สิบเก้า ปีแล้วค่ะ ก็น้ำหนักหนู เจ็ดสิบ
อืม
หก กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร
ฮะ เท่าไหร่นะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตร สูงเป็นกิโลเมตรเลยเหรอ <laughs>
ถึงลมจะแรงแต่แฟนกูรออยู่เพื่อผู้กูสู้ไว้
ลุง ลุงเปิดร้านขายมือถือบนรถเหรออ๋อมันต้องมีเผื่อไว้เผื่อไอ้เครื่องที่ใช้เนี่ยมันแบตหมดไงหนุ่ม
แล้วลุงมีเผื่อไว้ทำไมเอาไว้เปิด จี พี เอส เหรอ
จี พี เอส เปิดไม่ได้ไม่มีเน็ตอ่ะ
งั้นเอาไว้โทรเข้าโทรออกเหรอ
โทรไม่ได้ไม่มีซิมอ่ะ
แล้วมีไว้เพื่อ อืมกูไม่ได้ลอกกูไม่ได้เลียนแบบแค่แถบสีมันเหมือนไอเรื่องโลโก้แมคโดนัลล์น่ะมันเป็นตัว เอ็ม ส่วนกูนี่เต็มเต็มตัว ดับเบิลยู ที่ย่อมาจากว่าวิวฉี่เฉียวหัว
เมื่ออาจารย์ให้ยกตัวอย่างสัตว์มีปีกมาหนึ่งชนิด
สัตว์มีปีกค่ะ คนละหนึ่งชนิด
อีกา
เก่งมากลูก
อีกา
อะไรอะไร
หมา
มาฮะ
หมา
ร้องเพราะที่มาพร้อมกับการแสดงวงแหวนที่มาพร้อมกับสร้อยต้อยเอาถุงมือคือ ฮึบฮึบไว้ก่อน ฮึบไว้ก่อนนะลูกนะ ใส่ใส่ใส่ปลอก เดี๋ยวนะ จัดทรงก็จัดทรงจัดจัดเออคือโทษโทษนะโทษอ่าลองต่อเลยลองต่ออีทำกูเสียทรงนะเนี่ย แม่เท่าแก่ทั้งขยันทั้งอดทนวันนี้คนเข้าเต็มร้านเลย เฮ้ยว่าแต่แกคุยกับใคร นี่ต้องเอาไปออกเดอะโกสอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครเว็บแต่ไม่รู้ว่าอะไรนี่เป็นของกูแล้วไปแล้วกูวิวเปิดว้า
อ๋อ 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 อะไรวะ
วิว
เว้ยคันนั้นซ้อนสามตำรวจไม่จับหรือไงวะ
จับเลยไม่ใช่คน
ช่วงนี้แมลงเยอะมันต้องเจอมันต้องเจอกับยาฆ่าแมลงนั่นแหละแสดงฤทธิ์เดชให้มันเห็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากใช้วิธีนี้เราฉีดเข้าไป
ไม่อยากใช้วิธีนี้เพราะเจ๊คิดถึงลูกค้าใช่ไหม
ไม่อะเพราะป๋องหนึ่งมันแพงเดี๋ยวขาดทุน เขาเขามีแต่รถแทงสามร้อยนี่สงสัยงบน้อยไปแทงสามสิบคิดได้ไงมัน
ทำทรงขวดตกอ๋อมีคนเป็นห่วงกลัวหัวกระเทะ
เชื่อ ข้ออยู่
อีผู้
อ้าวอรุณเบิกฟ้าแล้วถ้าใครรอไม่ไหวก็ถ่ายนี่ไปก่อนก็ได้นะ
แหมอารมณ์ดีเป็นสีแก่ตัวผัวไม่อยู่แล้วนั่งทำเพลงอาจารย์เอตาเองเนี่ย กูผิดอะไรด่ากูทำไมเนี่ย
เกมคล้องห่วงอย่างนั้นเหรออืมห่วงนี้ไม่รู้เป็นของใครแต่ห่วงใยนั้นเป็นของเธอเจออหวังวะ
อุ้ยตาบ้า
มีกูไว้ทำไม
นี่เป็นกล่องท้ายรถที่ใช้งานง่ายมากเลยนะฮะกดปุ๊บใส่ปั๊บสบายเมียนายรู้เรื่องนี้หรือยังเพื่อนมันคุ้นๆนะกูว่าไม่จำเป็นกูไม่อยากลงมาคนเดียวหรอก เดี๋ยวตอนประตูปลดล็อกมึงฟังดูเองก็แล้วกันเนี่ย <laughs> อยากกระหนังสยองขวัญนะมึง
มีแต่ผู้ชายขายน้ำขอมาดูผู้ชายขายเนื้อมั้งอืมเนื้อแน่นๆแน่นๆอืมเจละปลื้ม
นี่แหละเขาเรียกว่าเรซูเม่คุณภาพนอกจากจะมีปกหน้าแล้วมันยังมีปกหลังด้วยคุณพระช่วยรับมันทำงานเถอะถ้าจะเนียบขนาดเนี้ย
เอ๊ะทำแล้วมันแข็งแรงดีหรือยังวะไหนทดสอบ เอา แม่เลือดในกายมันสีโลหิตเลือดในจิตมันสีสนุกเกอร์
นอนนานไม่ดีร่างกายมันอยากเสียสีกับไม้ว่ะ
เออตอนนี้มึงแทงสนุกพอกลับไปบ้านปุ๊บมึงจะโดนเมียแทงอะทรงเนี้ย
ถามจริงนะพ่อหนุ่มไฟแดงอย่างเงี้ยจะเห็นลุงไปกี่โมงมึงโดน Made in Heaven Requiem หรือเปล่าวะลักษณะนี้หลุดมาจากโจโจ้ชัดๆเลยไม่ได้ไปหรอก
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยลุงไฟแดงนี่คุณจะให้ผมไปหรือให้ผมจอดช่วยบอกผมที ถ้าจะจอดนี่เขาก็บอกว่าไฟเขียวถ้าจะเลี้ยวมึงก็บอกว่าไฟแดงไปข้างหน้าแม่งก็ไม่ได้อีก
นี่นักเรียนทุกคนควรเรียนรู้ไว้นะกับคำว่าเช่าหนีมาเช่านี่แปลว่าไปเช่าห้องเขาแล้วก็ไม่จ่ายค่าเช่าแล้วก็หนีมาแล้วจะหนีไปไหนเหรอเราก็ต้องหนีไปอ้าวไปไปจอหนีไปไว้อ้าวจอหนีไปไหนมันดับได้ไงวะ เฮ้ย
อ้าว
ตรงนั้นนะขยับมือหน่อยเฮ้ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เนียนกริบเหมือนตูดเจ้าของช่องเลยนะ
แล้วทำไมต้องตูดกูดูมันมาคุมงานเอง
นั่งให้เป็นระเบียบกาจะสีเสียเอียบเอาเสียบไม่ได้ตายเลยกูอู้ได้นั่งเหงาคนเดียว
เอาเฮ้ยไอ้เปรี้ยวโอ้โหนั่งเหงาคนเดียวแล้วสงสารมันว่ะมามาเดี๋ยวมาเป็นเพื่อนให้เฮ้ย
เอาไปนั่งนู่นเหรอ
ไม่เป็นไรนั่งนี่ได้เหมือนกัน
อ้าวถ้างั้นขอบใจนะ <laughs> กูได้ที่แล้วสวมมับ
เอา ไอ้เปรี้ยว
นี่คือนวัตกรรมใหม่ คุณจะไม่รู้สึกเบื่ออีกต่อไปตอนรถติดไฟแดง เป็นแรงบันดาลใจให้คนเล่นสงบจิตคนข้างๆจะขิดสบถด่าเรียกได้ว่ากระชับความสัมพันธ์ให้ครอบครัวบ้านแตกสลายขาด แหมลุงสม วันนี้ลุงดูเซ็กซี่เชียวเขียวปัดละจับนี่ไว้นะเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
อะไร
อ่าจับจับดูนี่
จับไว้ทำไมวะฮะเซ็กซี่ยังไง
อ่าก็นี่ไงหนึ่งสองสามเซ็กซี่
เอะไรกระเป๋าหน้าท้องก็
เอ้า
เออคือพี่พี่ถูถูอะไร พี่พี่ถูอะไรครับ
ไงถูอากาศไงให้อากาศแจ่มใสไร้มลพิษให้ชีวิตลดเลือนกระจก
น่าจะลดเซลล์สมองด้วยอะพี่
เมื่อกูมีเวลาว่างแต่งานเรียกหาในวันหยุดโอ้โหปลื้มสุดๆปลื้มสุดๆเลยมีแรงทำงาน รักงานจังเลยกูรักงานจังเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง ได้เวลาลุยแล้วพวกเราเปิดเลย
อืมเปิด ป๊อกอ้าว
เวละ เออ เฮ้ยมึง
เนี่ยฮะอะไร วิกูนี่ร่างทรงโตเกียวดริฟไม่สนิทอย่าทักเดี๋ยวมัน double kill เลยนี่มึงมาโถย
มึง
เฮ้ยจะมาสะกิดอะไรนะไม่ต้องสอนกูเล่น carry
อะไรแคร์อะไร
เปล่าครับผมจะไปแคร์ไลน์ครับ
ไปไหนแค่อยากถามทาง
พี่ไปถามคันอื่นได้ไหมครับ
แค่อยากสนิทด้วย
ผมเชื่อแล้วว่านี่คือเฟรนช์ฟรายที่กรอบที่สุดในสามโลกแล้ว
มารีวิวเฟรนช์ฟรายนะครับ
จ้า
น่าจะกรอบมากครับ
กรอบ โอ้โห ขอโทษนะครับหลีกทางให้รถพ่วงหน่อยนะครับ
รถพ่วงแบบนี้เย้ย
ขอพื้นที่หน่อยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเสียวเหลือเกินพ่วงแบบนี้มันก็ไม่ได้ไหมอะ นี่คือแอนิเมชันที่เพื่อนผมภาคภูมิใจ สงสัยทำงานด้วยระบบบลูทูธว่ะ
มึงว่ากูควรซื้อแรมมาใส่เพิ่มเท่าไหร่ดีวะ ลักษณะนี้มึงไม่ควรถามหาแรมมึงควรจะวางแผนไปที่ความจุดูหาโปรแกรมมึงยังหาไม่เจออะไรอยู่นี่เอา
เออดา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 
อ้าสะดุดยอดหญ้าบนลานน้ำแข็ง
ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าเกิดเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นของผมได้สำหรับวันนี้มาที่ว่าเร็วก็ยังต้องแพ้ยานอวกาศเพราะนาซาของโหดศาสตร์สวัสดีครับผมโอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นานเลยชอบชอบปลื้มปริ่ม